สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ รู้ยังก้องห้วยไร่ เตรียมโดนตอน เหตุกลัวมีลูกเพิ่มคนที่ห้าภรรยาไฟเขียว รู้ยังนักร้องลูกทุ่งหนุ่มก้องห้วยไร่ เตรียมโดนตอน เหตุกลัวมีลูกเพิ่มคนที่ห้าด้านภรรยายิ้มมุมปาก บอกลูกทั้งสี่คนลงมติกันแล้วว่าอยากมีกันแค่นี้และให้พ่อเป็นฝ่ายทำหมัน เมื่อวาน สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักร้องลูกทุ่งหนุ่มก้องห้วยไร่ และนักร้องสาว เบล คณิษฐา สองสามีภรรยาได้ควงคู่กันมาร้องเพลงและโชว์ในงานบวงสรวงพญานาคณบ้านนกวิหารแดงจังหวัดสระบุรีที่จัดขึ้นโดยคุณนกทานใจ เกลเลอร์ ซึ่งยิ่งใหญ่อลังการมากๆ แค่โปรยทานก็ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทแล้ว แถมยังมีการนิมนต์พระมาทำพิธีอีกนับร้อยรูป เจ้าของงานบอกขำๆว่างานนี้หมดไปแค่ ห้า ล้านเท่านั้น เพราะใช้เงินไม่หมดจริงๆสำหรับคนบันเทิงก็เดินทางมาร่วมงานอีกมากมาย อาทิแจ็คแฟนฉัน วิลลี่แม็กอินทอช เสนาหอยเกียรติศักดิ์อุดมนาค ฝนธนสุนทร ธัญญาอาสยามเป็นต้น ทุกคนล้วนศรัทธาในองค์พญานาคและที่นี่ก็มีถึงสององค์ ซึ่งสวยงามอลังการมาก ค่าสร้างอยู่ที่ สอง ล้านฉ่ำๆอย่างไรก็ตามหลังเสร็จสิ้นพิธีก็ได้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ลูกสี่อย่างก้องและเบลสักหน่อย เพราะนานๆจะได้เจอกันสักที มีหนวดเพราะมีลูกสาว ก้อง ผมกำลังทะเลาะกับภรรยาอยู่ ไม่อยากให้ไว้หนวด เวลาหอมแก้มลูกแล้วแก้มแดง แต่ต้องถ่ายภาพยนตร์ครับ ไม่อยากให้ทางกองติดหนวด เลยไว้หนวดให้พี่ๆแต่งเพิ่มอัปเดตชีวิตคู่หน่อย เบล น้องไข่เจียวเข้าโรงเรียนแล้ว ก้อง ส่วนลูกสาวกำลังพูด บางทีพี่ๆเขาก็มาเยี่ยม อยู่ด้วยกันสี่พี่น้อง ปิดอู่เลยไหม ก้อง พี่คนโตนั่งประชุมเด็กสามขวบกับเด็กหนึ่งขวบ คุยกันว่าให้พ่อทำหมัน เราอยากมีพี่น้องกันเท่านี้ มี plan ทำหมันหรือยัง ก้อง มี plan ครับ ปรึกษาหมอแล้วก็ไปถามเขาด้วยความไม่รู้ว่าจะเหมือนหมูไหม เวลาตอนเบล เวลาผู้หญิงคุมกำเนิด มันจะมีผลข้างเคียงเยอะกว่าผู้ชาย ก็เลยไปคุยกับคุณหมอ เขาบอกว่าแป๊บเดียวไม่ถึง สิบห้า นาทีกลับบ้านนอนได้เลย ก้อง ผมไม่เป็นห่วงอย่างอื่น ผมเป็นคนรักสุขภาพออกกำลังกายตลอด แต่พอไปตอนเสร็จปุ๊บ ผมไม่รู้จะเป็นยังไง กลัวผลข้างเคียงไหม เบล คุณหมอบอกว่าไม่เกี่ยวก็สู้ๆนะคะ ก้อง เกี่ยวครับแต่คุณหมอพูดให้คุณพ่อสบายใจเพราะผมได้เรียนทางนี้มาด้วย เคยสอบแพทย์ด้วย ก็เลยรู้ว่าจะมีผลข้างเคียงเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ออกกำลังกายไป เพราะถ้าน้องเบลคุมกำเนิดจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องประจำเดือนหลายอย่าง เราเป็นฝ่ายเสียสละเลย เบล ตอนนั้นพี่ก้องอยู่ในห้องคลอดด้วย คุณหมอก็ชะโงกหน้ามาถามว่าให้ทำหมันเลยไหม เพราะหนูบอกคลอดเสร็จแล้วให้ทำหมันเลย แต่พี่ก้องบอกห้ามทำอย่าเพิ่ง ก้อง ใช่ เพราะผมยังอยากได้ลูกอีก ผมกลัวว่าเด็กๆโตแล้ว ผมไม่รู้จะเล่นกับใคร แต่ตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่าอยากเลี้ยงอีกแล้ว หัวเราะ ดูเราเหมือนยังกังวล ก้องกังวลเพราะเรื่องฮอร์โมนเรื่องสภาพจิตใจ ยิ่งเราเป็นศิลปิน มันจะมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจ เวลาเจออะไรหนักๆ อารมณ์ในการทำงานทำ plan มันมีปัญหานะ คือผมไปปรึกษามาส่วนหนึ่งจริงๆ แต่ผมก็ทำแหละ แค่ไปศึกษาวิธีแก้เพิ่มเติม ถือโอกาสอ้อนตรงนี้เลยว่ายังไงไม่อยากทำ เบลไม่ได้บังคับเลยค่ะ หัวเราะ ก้อง ทำทำครับแต่ก็ขอปรึกษาก่อน กลัวทำแล้วเป็นก้อง hardcore แบบอารมณ์แปรปรวน เพราะผมมีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่ มีโปรโมชั่นอะไรให้เขาไหม ถ้าเขาทำ เบลก็ให้ตังค์ใช้จากวันละ สามร้อย เป็นวันละ ห้าร้อย จะทำเมื่อไหร่ ก้อง ก็เนี่ยน้องเบลฝังยาคุมอยู่อีกสามปี ถึงกำหนดถอดผมก็ทำเลย ทำแบบถาวรไหม คิดว่าถาวร เพราะผมก็ สามสิบห้าถึงสามสิบหก แล้ว น้ำเชื้อคงไม่แข็งแรงแล้ว พักโปรเจกต์มีลูกไว้ก่อน ก้อง น่าจะพักยาวแหละ สี่คนแล้วสงสารน้องเบลด้วย เขาต้องทำงานหน้ากล้อง เวลาคลอดลูก ยากมากที่จะลดน้ำหนัก เลี้ยงลูกสี่คนจัดสรรยังไง ก้อง เราเป็นลูกอีสานด้วย มันก็เลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่าย ก็เลยไม่มีผลกระทบเรื่องบริหารการใช้เงิน ถามลูกๆไหมว่าอยากมีน้องไหม ก้องลงมติเป็นเอกฉันท์แล้วว่าไม่มี อยากมีพี่น้องแค่นี้ ไม่รับใครเพิ่มแล้ว ลูกสองคนแรกอยู่กับคุณตาคุณยาย จะมีมาหากันตอนปิดเทอม เห็นบอกเหมือนอาการอารมณ์สวิง ก้อง แค่กลัวเฉยๆ เพราะจริงๆ การพักผ่อนไม่เพียงพอก็มีส่วน เวลาเจออะไรที่เราไม่ชอบมากๆ ก็มีส่วน กลัวมันไปกระตุ้นเพิ่มเติม แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นไบโพล่า ก้อง ก็เป็นอยู่นะ ศิลปินทุกคนน่าจะเป็นหมด เบลเขาเป็นเฉพาะแฟนคลับเขา ถ้าใครติดตามหรือเป็นแฟนคลับก็น่าจะรู้ ก้องคือเขาจะชอบให้เราพูดแรงๆ พูดเสร็จเราก็ขอโทษ กลัวคนเข้าใจผิดไหม เวลาด่าแฟนคลับ ก้อง มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วแฟนๆก็รู้ว่าเราเล่นกัน แต่ถ้าไปแซวคนอื่น คงมีสักวันที่ผมได้โหม่งขวดแน่ หัวเราะ เบลมีบางทีที่เขาแสดงอยู่ในไลฟ์สด ก็ด่าแฟนคลับ แล้วเวลาเขาไปเดินห้าง แล้วเจอแฟนคลับยั่วโมโหให้ด่า เราก็จะบอกเขาว่าอยู่ในกล้องเป็นแบบนึงนะ ชีวิตจริงต้องอีกแบบนะ อย่าลืม เหมือนคอยเตือนสติเขา ตั้งรับยังไงหากสามีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเบลมันก็จะมีบ้างแต่พี่ก้องเขาเป็นคนเฮฮาแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็ไม่แปลกใจเขาเหมือนลิงไม่ค่อยเหมือนคนปกติชินแล้วค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ